لنقبل بقلوبنا على الله، لا خوف ولا حزن لمن هدى، حبله متين لا يندثر، رزقه دائم لمن يفتقر، في كل مكان وكل زمان فوقك رب عظيم يرعاك، في أي مكان وأي زمان لك رب يحبك لن ينساك. أما زلنا أما زلنا نخشى، أما زلنا نخشى، أما زلنا نرى نعم.
วอล์กวอล์กเอาเอามีอะไรจะพูดบ้างครับเกี่ยวกับวันนี้
ผมไม่มีอะไรจะพูดครับเหนื่อยครับ
เหนื่อย
ยังไม่ทันได้เหนื่อยซะแล้ว
ตอน ตอนตอนเช้ามาตอนนี้ที่ไหนครับ
สุดท้ายครับ
<laughs>
อัสสลามุอะลัยกุมตอนนี้เราจะไปไหนครับ
เอาวันนี้
วันนี้เราอยู่ที่อีลานะครับกีฬาสีนี่ใกล้กันไหม
อ่ะพอดีแล้วพอดีอ่าอ่าพูดเลย
นับคนว่าหาย อะไร
อ่ะมีอะไรจะพูดบ้างครับวันนี้
ก็ทำให้เต็มที่ เล่นให้เต็มที่นะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ ฮัลโหลครับตัวแทนสีแดงมีอะไรจะพูดบ้างครับวันนี้
เอ่อผมมีความรู้สึกตั้งแต่ตื่นนอนเลยครับว่าสีแดงวันนี้ได้แชมป์แน่นอนครับ
มีอะไรอีกไหมครับ
หิวครับ <laughs> หิวโล่ครับหิวโล่เดี๋ยวไปเอารางวัลชนะครับรอเอาอย่างเดียวรู้แล้วว่าชนะ
โอเคสีเขียวพูดยังไงนี่นี่อ่าสีเขียวสีเขียวอ่าสีเขียวพูดหน่อย
จะพูดมากนะครับ รู้เลยว่าสีเขียวชนะแค่นี้พอ
โอเคต่างคนก็ว่าสีชนะทั้งนั้นเลย
لك رب يحبك لن ينسى. زلنا أما زلنا نخشى، أما زلنا
มาไลฟ์สดไลฟ์สด
มันมีกล้องหลังวะ
กล้องหลังแล้ว
อ่าเบลลี่ครับเบลลี่มีอะไรจะพูดบ้างครับวันนี้
อัลฮัมดุลิลละห์นะวันนี้มาชาอัลลอฮ์ดูสภาพอากาศแล้วมาชาอัลลอฮ์ ดูครับ เป็นวันที่เราไม่คาดคิดทุกๆวันอ่ะอากาศตอนเช้าร้อนมากแต่ว่าวันนี้เป็นวันที่บารอกะห์มากนะครับเพราะว่าเราเริ่มต้นด้วยคำว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมการสรรเสริญการเริ่มต้นด้วยคำว่าบิสมิลลาห์เนี่ยทุกการงานของเรานี่จะดี
มาชาอัลลอฮ์ บิสมิลลาห์
<laughs> จะดีหมดเลยครับอินชาอัลลอฮ์พอเราสู้ๆนะสีฟ้าสู้ๆ
เอออายุมาชาอัลลอฮ์ อันนี้ลูก ฟรีคิกนะครับ โอ้ อันนี้เรามาดูบรรยากาศนะครับตอนนี้คู่แรกจะเป็นการแข่งขันระหว่าง ครูกับสโมสรนักเรียนนะครับอันนี้เรามาดูบรรยากาศข้างๆกันครับ
في أي مكان
เดี๋ยวเจอกันไม่ต้องรีบ
زمان لك رب يحبك لن ينسى.
อ้าวเอาไปวันนี้เป็นไงบ้างครับใส่เสื้อสีนี้มาครับวันนี้ จังหวะ
ไม่รู้ว่ามีกีฬาสี ลืมเลยว่า
ตรงตรงนู้นมีร้านโรตีด้วยนะครับตรงนู้น
في كل مكان وكل زمان فوقك رب
ไหนคนไหนเรียกตะกี้เหรอใครใครจะพูด คนไหนคนไหนอ่ะพูดเลย
จะบอกว่า
อ่ะพูดอ่ะ
โคตรโคตรดีมากเลยครับ เช้านี้
ไม่ได้ อันนี้คือบรรยากาศนะครับนั่งดวนโอ้โห น่ารักมากเลย
พี่เหรอ
أما زلنا أما زلنا نخشى أما زلنا نخشى ما زلنا نرى
ได้มีอะไรจะพูดวันนี้บ้างครับ
ไม่มีครับดูก็ มีความสุขแล้ว
ขอขอยักกูอ่านอายะหนึ่งได้ไหมเกี่ยววันนี้
อ่าคนนี้เลยคนนี้เลยคนนี้เลยคนนี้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 เลย
อ่ะ อ่ะ
คนนี้คนนี้คนนี้เลย
<laughs>
มาชาอัลลอฮ์
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเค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 
อันนี้สีแดงนะครับตรงนี้ อ้าวอ้าวสโมครับวันนี้มีอะไรจะพูดบ้างครับเออ
เอาครับตามมานานเลี้ยงขึ้นมานะครับ
อ่าตอนนี้ก็นะครับขณะนี้
ยิงไหมครับยิงครับ
คณาจารย์ของเรานะครับแล้วก็มีอ่าทีมงานสโมสรนะครับ
โอ้นิดนึงครับ อีกนิดนึง
กำลังอ่าอะไรเขาเรียกว่าเล่นกับคณาจารย์ของเราอยู่นะครับก็ดุเดือดมากเลยครับขณะนี้นะครับก็มีดูนะครับชาวบ้านของเรานะครับเพื่อนๆของเราชมเต็มเลยนะครับ
ครับ
ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับวันนี้ก็ให้ อัลลอฮ์ส่ง ให้ความง่ายดายนะครับให้กับทุก
ครับมีการเปลี่ยนตัวขึ้นครับ
มาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอ ฮ์อามีนอามีน
สำหรับบุคลากรครับเป็นอุสตาดอบูกอเทมเปลี่ยนเป็นอุสตาดชาฟีครับ พกไปเลยมาครับตาฟิชาฟี
<laughs>
لك رب يحبك لن ينسى.
อันนี้นะครับเป็นการแข่งระหว่างสีแดงกับสีเขียวนะครับเดี๋ยวไปสัมภาษณ์สีแดงกันว่ายังไงบ้าง อ่าสีแดงครับยังไงบ้างนัดนี้
ก็ ก็ดีครับก็ดี
สกอร์เท่าไหร่แล้วตอนนี้
หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์
ใครนำอยู่
สีแดงสีแดง
จะเอาเพิ่มอีกไหมครับ
เอาเอา
โอเคครับ ติดตามกันแล้วครับ เราจะไปต่อสีเขียวนะครับแล้วก็เราไปดูเซปักตะกร้อแล้วก็ วอลเลย์บอลนะครับอันนี้ อันนี้โอ้โหตรงนี้ชุดนี้หล่อๆนั้นเลยเนี่ย อ่าสีเขียว สีเขียวเฮ้ยเป็นไงบ้างอะตอนนี้
เหนื่อย
เหนื่อยเหรอ สกอร์เท่าไหร่แล้วสกอร์
หนึ่งศูนย์
โดนนำเหรอ จะเอากลับไหม
ไม่ด้วย
<laughs>
มุสตากินได้บอล ส่งให้
เราจะไปดูเซปักตะกร้อครับ ระหว่างสีเขียวกับ คณะอาจารย์นะครับ กิน พื้นพื้นมังอะทะเลพื้น
في كل مكان وكل زمان
ครับเป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็ทำดีแล้วสนุกมากครับได้เล่นร่วมกับน้องๆนักศึกษาครับ
อ่าฮะทำดีแล้วครับ เดี๋ยวจะไปถาม ไปถามคะแนนก่อนนะครับ ไปตอนนี้สกอร์เท่าไหร่ครับตอนนี้
สองสิบสอง
สิบสองสิบสองสิบสองเท่าใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคครับ เราไปดูวอลเลย์บอลต่อนะครับ
แชมป์ครับสีแชมป์
สีแชมป์โอเค ฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นก็มีนะครับฝั่งนู้น อันนี้เรามาดูวอลเลย์บอลนะครับ ระหว่างสีฟ้ากับคณะอาจารย์นะครับ
أما زلنا أما زلنا نخشى أما زلنا نرى
อะไรอะไรนำอยู่ครับตอนนี้
ตอนนี้บุคลากรนำครับ
บุคบุคลากรนำ
อุตสาห
อุตสาหนำกี่คะแนนครับ
สี่ต่อหนึ่งครับ
สี่ต่อหนึ่งอันนี้เล่นไปกี่เซตแล้วครับเนี่ย
อันนี้เซตที่สองครับ
เซตแรกใครชนะครับ
เซตแรกก็บุคลากร
โอเคครับบุคลากรนำไปหนึ่งเซตแล้วก็คะแนนอีกสี่หนึ่งนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวเรามา เจอกันอีกทีนะครับอันนี้บรรยากาศโดยรวมนะครับ
نعيش في ملكه ما يشاء، نغوص في. جود.